ที่ต้องบอกว่าคนบันเทิงเนี่ยก็ยังคงถูกดึงเข้าไปข้องเกี่ยวกับคดีหมิ่นประมาท
อา
ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับล่าสุดก็เป็นคิวของสาวเบนซ์
ค่ะ
พรชิตานะครับที่งานนี้ก็พ่วงเอาผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างคุณสรยุทธสุทัศนจินดาเข้าไปเอี่ยวด้วยครับ เมื่อวานนี้นะครับ บ่ายโมงครึ่งที่ศาลอาญารัชดาภิเษกนะครับศาลได้มีการนัดไต่สวนครั้งแรกคดีหมิ่นประมาทนะครับคดีดำหมายเลขออ่าง 621/2558 นะครับที่คุณดากันดาสอนประเสริฐนะครับสาวประเภท2ผู้จัดโครงการเรามีเรานะครับเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับเป็นโจทยื่นฟ้องผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับคุณสรยุทธสุทัศนจินดาและก็นักแสดงสาวนะครับเบนซ์ พรชิตา ณ สงขลานะครับนักแสดงร่วมแล้วก็เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมนะครับในรายการเรื่องเล่าเช้านี้เป็นจำเลยที่1และ2นะครับในความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับซึ่งฝ่ายโจทก์เนี่ยได้เดินทางไปพร้อมกับคุณแม่แล้วก็ทนายความส่วนตัวนะครับคุณสาครสิริชัยส่วนด้านของคุณสรยุทธแล้วก็สาวเบนซ์นะครับส่งทนายความไปเป็นตัวแทนเข้าชี้แจงต่อศาลนะครับโดยฝ่ายโจทก์เนี่ยคุณดากันดานะครับต้องการให้จำเลยเนี่ยแสดงการขอโทษผ่านสื่อด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ได้ข้อตกลงที่จะนัดไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งนะครับในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นั่นเองครับไปฟังเสียงของโจทก์ในคดีนี้กันครับ
ค่ะ
ทางทั้งฝั่งทนายคุณสรยุทธ์เองก็แสดงเจตนาว่าประสงค์อยากจะไกล่เกลี่ย ก็เลยศาลก็เลยบอกว่าให้ส่งสำนวนละลงให้ศาลอาญาหากคู่ความสามารถตกลงกันได้ ก็สามารถฝั่งนี้ก็จะถอนฟ้องโดยถ้าให้สื่อทางฝั่งคุณสรยุทธ์เองแสดงความรับผิดชอบถ้า <coughs> ยอมรับว่ามีเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับมีการแถลงออกรายการณ ช่วงเวลาเดียวกันนั้นนะ ในส่วนนี้ก็น่าจะ บรรเทาความเสียหายนะครับเพราะเราเสียหาย ต่อชื่อเสียงนะครับงานการอะไรตอนนี้ลำบากในเรื่องการทำงานนะครับจะมีนัดไกล่เกลี่ยในวันที่ 29 กรกฎาคมโดยกำชับให้ทางฝ่ายคุณดากันดาเองกับฝั่งคุณสรยุทธ์คุณเบนซ์พรชิตาเองต้องมาศาลด้วยตนเอง
ก็ไม่มีอะไรจะพูด เดี๋ยวมาเจอกันในวันที่นัดแล้วกันค่ะ มันจะเสียรูปคดี ก็เตรียมไว้ เตรียมหลักฐานเตรียมพยานไว้ค่ะ